สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับช่อง YouTube ลิ้งค์ดูบอลครับ ช่องที่สามารถติดตามบอลสด ทุกคู่ทุกลีกที่น่าสนใจครับ มีไฮไลท์ฟุตบอลและข่าวสารฟุตบอลอีกมากมายครับ ก่อนจะไปรับชมฝากกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดผลบอลและโปรแกรมบอลที่น่าสนใจ วันนี้วันอาทิตย์ที่ 14 มกราคมครับ จะมีคู่ไหนน่าสนใจ ก่อนอื่นเลยเรามาดูผลบอลของเมื่อวานกันก่อนเลยครับ ลีกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ คู่แรกครับเชลซีชนะฟูแล่ม1-0ครับ คู่ที่ 2 นิวคาสเซิลแพ้ให้กับแมนซิตี้2-3ครับ ลีกบุนเดสลีกาเยอรมัน คู่แรกครับเอาศพวอแพ้ให้กับเลเวอร์คูเซน0-1คู่ที่2อาร์บีไลซิกแพ้ให้กับไอซักแฟรงก์เฟิร์ต0-1ครับ ลีกกันโชเซเรียอาอิตาลี คู่แรกครับนาโปลีชนะซาแลนิตาน่า2-1ครับ คู่ที่ 2 เจนัวเสมอกับทางด้านโตริโน0-0ครับ ลีกลาลีกาสเปน คู่แรกครับลาดพันมาชนะบียาเรอัน3-0คู่ที่ 2 ครับมาโยกาเสมอกับทางด้านเซลตาบีโก้1-1ครับ สำหรับใครที่อยากรับชมการวิเคราะห์บอลคู่ต่อคู่สามารถกดตัว i มุมขวาบนเพื่อรับชมได้เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นผลบอลคร่าวๆสำหรับผลบอลที่น่าสนใจของเมื่อวานนะครับสำหรับวันนี้คู่บอลที่น่าสนใจจะมีอะไรบ้างมาดูกันเลยครับ ศึกแรกของวันนี้ครับพรีเมียร์ลีกอังกฤษ คู่แรกครับเอเวอร์ตันพบกับแอสตันวิลล่า คู่ที่ 2 ครับแมนยูไนเต็ดพบกับสเปอร์ศึกต่อมาครับลีกบุนเดสลีกาเยอรมัน คู่แรกครับโบคุมพบกับแวร์เดอร์เบรเมน คู่ที่ 2 ครับมึนเช่นกลัดบักพบกับสตุตการ์ด ศึกต่อมาเป็นของลีกกันโชเซเรียอาอิตาลี คู่แรกครับลาซิโอพบกับเรเช คู่ที่ 2 ครับเอซีมิลานพบกับเอเอสโรมา ศึกสุดท้ายของวันนี้ครับลีกาลาลีกาสเปน คู่แรกครับอัลเมเรียพบกับคิโรนา คู่ที่ 2 ครับคาดิดพบกับบาเลนเซีย ส่วนทางด้านใครที่อยากดูบอลสดนะครับ สามารถติดตามได้ที่ Linkdoball ได้เลยครับ เราจะมีการไลฟ์สดทุกวันทุกคู่ทุกลีกให้ทุกท่านได้ชมอย่างแน่นอนครับสำหรับวันนี้คู่บอลที่น่าสนใจคร่าวๆก็จะมีประมาณนี้ครับ